สวัสดีครับกลับมากับผมแล้วนะครับ Dollfiiz นะครับก็วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ กับเกม Amnesia The Dark Descent นะครับกับ Custom Story นะครับตัวใหม่นะฮะก็ชื่อว่า Abduction นะครับก็คือจะกลับไปคุยกับเรื่อง White Night นะฮะก็คือมีปัญหานิดหน่อยนะก็คือผมล้างเครื่องแต่ผมไม่ได้ backup save ไว้นั่นเองนะครับ ก็ทำให้ save หายไปนะครับ โอเคเลยนะครับตอนนี้ก็อยู่ใน channel ใหม่ของผมนะฮะ เสียงดังมากนะแป๊บนึงขอลดเสียงก่อนนะครับไม่รู้จะดังมากเกินไปจน ฟังไม่รู้เรื่องหรือเปล่า นี่ผมไม่แน่ใจนะฮะ โอเคเลย นะครับ channel ใหม่กับ Elendi นะครับ ชื่อ Elendi จะเรียกได้ทั้งสองชื่อนะครับจะเรียกว่า Elendi หรือ Dollfiiz ก็ได้นะฮะก็เรียกได้ทั้งสองชื่อนะโอเคผมจะเลือกกับ Custom Story ใหม่เลยแล้วกันนะครับ You are startled by a loud crash in the middle of the night. Investigate the source นะฮะ ได้ยินเสียงบางอย่างนะฮะก็เลยเราต้องไป โอเคไม่มีอะไรนะโอเคโอเค รู้สึกว่าเสียงอาจจะดังเกินไปหน่อยนะก็ลดมาสักหนึ่งเสียง ก็คงจะเบาไปเลยทีเดียว เดี๋ยวผมเปิดเสียงเต็มร้อยนะตอนนี้ โอเคตอนนี้เราอยู่บ้านหลังหนึ่งครับเป็นบ้านของผมเองมั้ง โอเคบ้านนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวครับมีตะเกียงให้เราอันหนึ่งนะ น้ำมันครบฮะเยี่ยมเลย เยี่ยมโอ้ตรงนี้มีกุญแจครับ เอาละก็ ห้องนี้ไม่มีอะไรน่ากลัวตรงนี้ก็มีคน ช่างมันเถอะ ที <laughs> นี้มีเปียโนฮะ ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ล่ะ แกนี้ก็ไม่มีอะไรลิ้นชักไม่มีอะไรนะประตู Use a key to unlock it นะไปหากุญแจมาอีกแล้วครับ โอเค ไม่มีอะไรนะตรงนี้ตรงนี้มีอะไร ไม่มีอะไรเลยฮะโอ้โอ้ นั่นไงล่ะ โอเคออกได้ฮะนึกว่าออกไม่ได้เอาตีนตรงนี้รูปภาพไม่มีนะตรงนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ฮะ แล้วกุญแจกูอยู่ไหน กุญแจกูอยู่ไหน โอ้กุญแจตรงนี้ไงฮะ โอ้กุญแจอยู่นี่นี่หว่าโง่เนาะ <laughs> โอเคฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครทำเสียงอะไรดังหรือเปล่า โอเคไม่มีอะไรนะ <laughs> โอ้โหลดเร็วมากนะเยี่ยมเลยครับ มืดเงียบเงียบมากนะครับ เงียบมากนะตอนนี้ไม่เหมือนมีอะไรสักอย่าง ห้องนี้ก็เป็นห้อง กินข้าว ห้องรับประทานอาหาร เรียกภาษาปกติทั่วไปก็เรียกห้องรับประทานอาหาร เสียงฝนตกข้างนอกฮะ ใช่แล้วนะเสียงฝนตก ไม่มีอะไรน่ากลัวครับ โอเคเข้าไปตรงนี้ เหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย custom story บ้าบออะไรก็ไม่รู้ ไม่มีอะไรน่ากลัวเลยนะฮะเหมือนเอาอะไรมาวางทิ้งไว้เฉยแล้วก็ให้มันมืด แค่เนี้ย <laughs> โอเคโอ้
สวัสดีดาฟี่ เอ้า Elendi เป็นไงบ้าง ได้ข่าวว่าเปลี่ยน channel ใหม่แล้ว
เปลี่ยน channel ใหม่แล้วทำไม
สองมึง
อ้าวด่ากูทำไมหนู
สองมึง
โอ้ เออ อย่ามาล้อเยาะเย้ยกูไอ้หนู
สมน้ำหน้า
ถังน้ำ ตามเถอะโอเคฮะตรงนี้เปิดตัวได้ ตัวสวย ตัวสวย แล้วตัวสวยเอวตัวสวย ตัวสวย งบถุงถั่วไปอัดใส่ตูดมึงอ่าฮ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 ่า ถังน้ำตายแล้วเหรอ ตูดสวย ตูดสวย หลบหลบหลบ เปิดไฟ วู้ วู้ มาจ้า หลบได้ ทำอะไรกูไม่ได้สิตูดสวยตูดสวยอ่ะ ตูดสวยอ่ะ เอากูออกไป กูจะกลับบ้าน กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านแอล You cannot die yet มึงยังตายไม่ได้ โอเคโอเคกูยังตายไม่ได้ โอ้มันลากกูไปไหนเนี่ย โอ้ตูสวยทำอะไรกู ตูสวย โอเค พากูไปไหนเนี่ย เนี่ยแหละ abduction แปลว่าการลักพาตัวนะฮะ ตรงกับเนื้อหาเต็มๆเลยครับตอนนี้ว่ากูโดนลักพาตัวฮะ โอ้โหเกือบตายให้ barely conscious นะโอเคแต่เรามาสำรวจก่อนแล้วกันว่าจะมีทางออกไหมanother way out เหรอ ตรงนี้มีถัง ตรงนี้มี Spider-Man แมงสาบ โอเคมันน่าจะมีอะไรน่าที่ทำให้เราออกไปจากที่นี่ได้ ไม่มีอะไรเลยฮะโอเคโอเคผมลองหาดีๆก่อนแล้วกันนะอาจจะมีอะไรให้เราก็ได้ นี่ไงครับคิดว่าจะเป็นนี่แหละ ลอดกรงออกไปฮะลอดรูเล็กๆช่องเล็กๆออกไปฮะถูกต้องครับโอ้โห โอเคนะ
สวัสดี Dollfiiz เป็นไงบ้าง เอ้า Elendi โอเคอ่านโน้ตก่อนละกัน
ได้เลยลุง Experiment ก็จะ again โอเคฮะโอ้
ได้ข่าวว่าเปลี่ยน channel ใหม่นี่ Dollfiiz
ใช่แล้วทำไม
Elendi ลุงเรียกผิดตลอดเลย Dollfiiz โยนลุงทิ้งได้ยังไง
ขอโทษขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไร ช่างมันเถอะแต่ตอนนี้ Dollfiiz โอ้ เนื้อย่างเกาหลี
โอ้ตัวนี้มีกล่อง ฮัลโหล เอ้มี tinderbox กับลานานัมลาดานัมนี่ ลาดานัม
โอเค ลุงก็จะพา Dollfiiz ออกไปจากที่ ทำไมโยนลุงแบบนี้ล่ะ Dollfiiz มันเจ็บนะรู้ไหม
ก็ขอโทษไม่ได้ตั้งใจ
ไม่เป็นไร
ลุงบอกว่าไม่เป็นไรมากี่ครั้งแล้วเนี่ยลุงแคร์ผมบ้างไหมเนี่ย
ก็มีบ้างนิดหน่อย
โอ้ตอนนี้มีคนนอนให้ท่าอยู่ลุงสนใจจะไปอะไรกับมันไหมมันนอนให้ท่าลุงไงหันตูดให้ด้วย ไอ้นั่นกับน้อยน้อย
ขนาด ลุงไม่สนใจหรอก ของแค่นั้นเอง ดูสิ นอนให้ท่าลุงด้วย ลุงไม่สนใจหรอก
โอเคฮะก็เราจะออกไปข้างนอกนะครับจากประตูนี้ไปโอ้ประตูผ่านด่านลุง
อะไร Dollfiiz
สงสัยเราคงต้องเจอกันในแบบต่อไปแล้วล่ะไปรอผมแล้วกันเด้อ
ได้เลย Dollfiiz ไว้เจอกัน
โอเคนะตอนนี้เราก็ออกมาแล้วฮะ ออกไปตอนนี้ dungeon hall นะโดนลักพาตัวมาไม่รู้ลักพาตัวมาที่ไหนนะ มันเป็นโครงเหมือนเป็นการทดลองมนุษย์แล้วสัก fuck โอ้โหตอนนี้มืดนะฮะที่นี่มืดมากนะครับแต่ก็ไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวหรือทำให้ผมตกใจได้หรอกคนที่เข้าไปข้างในเปิดได้เนี่ย ตรงนี้มีสไปเดอร์แมนใหญ่สไปเดอร์แมนมี น้ำมันนะแต่ยังไม่มีตะเกียงนะครับโอเคในตู้นี้มีอะไรในตู้นี้มี tinderbox กูต้องกดโอ้ลิ้นชัก โอ้ เสียงอะไร โอเคตอนนี้มีล้อหมุนมีไม้กวาดอาวุธผม อาวุธประจำตัวผมแต่ก่อน ตอนเล่น Amnesia แรกๆเลย โอ้แทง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  ตรงนี้มีอะไร โอ้ตะเกียง วู้ฮู้ วู้ โอเคมีน้ำมันกัน น้ำมันนะตอนนี้มีน้ำมันด้วยนะไว้ไหนเสียดายนะครับเล่นไม่จบนะ ไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับมีโอกาสเราก็จะกลับมาเล่นใหม่ โอ้เสียงอะไรใครประกาศเข้ามาแทงแม่งเลย อย่าเข้ามานะ แทงแม่ง โอ้วาย สวัสดีวาย เหมือนวออีนะดูดีๆโอ้ตรงนี้มี creeper ตอบแม่งเลยนะ เชื่อเลยสิต้องหาค้อนโอเคผมจะหาค้อนแล้วกันถ้าไม่มีนะ แต่ว่าเราก็เอาอาวุธส่วนตัวเราไปฮะ ไม้กวาดเนี่ย มีขี่นิมบัส 2,000 ไปนี่แหละโอ้นี่ค้อนเฉื่อแล้วไม่ต้องไปหาในไกลเลยนะ โอเคเป็นการล้อมรวมกันเรียบร้อยฮะ รวดเร็วทันใจมาก โอเคเราจะเอา ทุบแม่งเลย ไม่มีไอเมจ ตัวซอยตัวซอยตัวซอย ไม้กวาดไม้กวาดไม้กวาดมานี่ไม้กวาดมานี่ไม้กวาดไม้กวาดมานี่มามึงเข้ามามามานี่มึงเข้ามามึงอยู่ไหนตูดสวยมานี่ มามึงมามึงมามึงเข้ามานะสิ โอเคทำอะไรกูไม่ได้หรอกโอ้โห ตัวสวย จะทำอะไรกูสไปเดอร์แมนช่วยกูด้วยหลบไปสไปเดอร์แมน มันทำอะไรกูไม่ได้ <laughs> ตัวสวย มึงติดลูกกรงเลย โอ้ บอกตัวสวยมึงฆ่ากู โอเคเรากลับมาเกิดใหม่แล้ว สงสัยตัวสวยคงไปแล้วแหละครับ อ๋อนี่ตัวนี้คืออะไร อ้าว มึงจะไปจัดทำเหี้ยอะไรเนี่ย น้ำกรดนะ อย่าพูดอย่าคิดไม่มากตรงนี้คืออะไร กรวยเอ้ยกรวยนะฮะ กรวยไว้กรอกน้ำนะฮะ ทดลองซิ มึงไม่กัดอะไรเลยโอ้ตรงนี้กุญแจฮะเกตคีย์ฮะโอ้โห โอเค ไม้กวาดพร้อมแล้วมึงมาแข็งไส้ปิ้นเลยมึงมาสิ มึงโผล่มา เอาไหม เราใช้คีย์ซัมแวร์โอเคตรงนี้ชัวร์ กูว่าแล้วฮะเยี่ยมเลยมึงมาเข้ามากูมีไม้กวาด มึงมานี่เลยตั้งชื่อว่าอะไรดีนิมบัส นิมบัส2000โอ้เสียดายจังไม่ได้ไม้กวาดไปด้วย แทงประตูแม่งเลย กูปลดล็อกประตูได้แต่กูยังเข้าไปไม่ได้เพื่ออะไรวะเนี่ยโอเคโอเคเราแสดงว่าเราต้องไปหาอะไรมาใส่น้ำกรดชัวร์เลย กัดแม่กุญแจครับ ว่าทำไมมันกระตุกวะ วะ มันกระตุกอะไรตอนนี้เนี่ยโอเคครับเราก็จะเดินไปสำรวจทางนู้นบ้างนะเอาเลี้ยวซ้ายไป รู้สึกว่าจะกระตุกแสงหรือเปล่า ไม่ใช่เนี่ย ห้องนี้มีใครอยู่หรือเปล่า เจอมารีบไม้กวาดกูมึงแทงแม่งเลยมึงโผล่มาเดี๋ยวนี้โอ้นี่ไงฮะเจอขวดแก้วแล้วฮะเอาไว้ใส่ แกระจาขวดแก้วฮะ โอเคตรงนี้มีโน้ตครับ He has returned somehow back from the dead. What am I to making this? I must document the occurrence. เสร็จแล้ว ตรงนี้มี ไม่มีอะไรนะ โอเคผมจะเอาไม้กวาดไปต่อครับ เข้ามา ไม่มีอะไรนะ ดูสิ เข้ามา เจอไม้กวาดแทงไส้ปิ่น มา ตัวสวย มาดวลกับกูหนึ่งต่อหนึ่ง กูท้าดวลมึง สู้กันแบบลูกชาย กูกระตุก กูแพ้มึงเมื่อกี้พวกกูกระตุก ตกเขาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ช่างมันเถอะ น้ำมัน คู่อริเรา เฮ้ช็อตมัน ไม่ตายเว้ย <laughs> โอเคนะเรามาสำรวจที่นี่ก่อนแล้วกันโอ้ตรงนี้มีอะไรเครื่องไว้นั้นนะคล้ายๆ memory lock นะ I don't be my hair my love I have found him I can use him I can do it โอเคโอเค no พอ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  โอ้ the tinderbox โอเคฮะตอนนี้ก็มีไม้กวาดโอ้ยกระตุกแสงอ่ะดูแล้วครับว่ากระตุกแสงโอ้โอ้ตูสวยตูสวย ตูสวยตูสวย ลาก่อน ว้าวมันได้ยินเสียงกูด้วยถังน้ำเต็มเลยถังน้ำเต็มไปหมดถังน้ำเต็มไปหมดขอหลบก่อนละกันหนูหุบปากไปมันจะได้ยินกูตูสวยจะมาหากู โอ้มันมาแล้วตูสวยโอ้ น้ำมัน yes sir น้ำมันเต็มไหม <laughs> ตูสวยมาแล้วตูสวยมาแล้วตูสวยมาแล้วไม้กวาดอยู่ไหนไอ้หนูมึงหุบปากไป หนู fuck you ปากไปหนูโอ้ขา โอ้โห เดี๋ยวเปิดไฟก่อนแล้วกันนะ โอ้ no ทำจะทำอะไรเขาเลยนะตูสวย เขาขอละ เขาขอละ มึงเข้ามา กูขอละ อย่าเข้ามานะมึง กูขอละ มึงเข้ามาแต่มึงอย่าเข้ามาหากู มึงเข้ามาในห้องได้แต่มึงห้ามทำอะไรกู อย่านะเว้ย พร้อมแล้วนะเว้ยตวัดรอแล้วเนี่ยเมียกับหมีมานะเว้ย มันได้ยินเสียงกู โอเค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 กูวางอาวุธลงก็ได้ โอเคโอเคเราจะค่อยๆออกไปนะ stealth mode fuck you ถังน้ำ ค่อยๆออกไปฮะ ฮัลโหล โอ้ตัวสวย ฮัลโหล ทำอะไรนะ เฮ้ยมันมองไม่เห็นเราฮะ โอ้ yes โอเคโอเคโอเค อุ้ยตัวสวย หุบปากหนู มึงจะมาจี๊ดจี๊ดอะไรนักนะมึงจะโอ้ กูขอโทษกูขอโทษกูขอโทษ แต่ตรงนี้มีแสงอะ มันจะมาดูอะไรนักนะ พอแล้วตัวสวยกูไปเถอะ งั้นกูจะเอาหินถมตัวเองตาย โอเคมันพยายามจะเดินออกจากห้องมั้งคิดว่า กูขอร้องเราไปเถอะ ค่อยตามไปฮะ โอ้ มึงจะไปยังไงกูมาเลย หนีจ้ะ ว่าคนยังไม่ตาม ว่าตามกูมาแล้ว ทางไหนทางไหนซ้ายขวาเออซ้ายซ้ายซ้าย โอ้เย่ ปิดประตูปิดประตู yes น้ำกรดน้ำกรดน้ำกรด น้ำกรด เรียบร้อยไป รู้สึกว่าเสียงเบาเกินไป เขียตูดสวยหาเราไม่เจอแล้ว อยู่นู่นหันหลังหันตูดให้เราอยู่มองมึงไปมองดีๆอ่ะ เห็นตูดด้วยเมื่อกี้ เห็นอย่างแรกเลยเห็นตูดในตัวนี้ โอเคฮะเราเอาน้ำกรดใส่นี่นะ Fuck Fuck It's locked with a simple lock. Fuck โอเคฮะก่อนที่เราจะมาแก้ปริศนาตรงนี้ต่อก็ไว้ต่อกันวิดีโอหน้าดีกว่าถ้าชอบไงก็กดไลค์แล้วกันนะครับหรือว่าถ้ามีอะไรก็ Comment ได้ที่ด้านล่างนะครับ ก็ ถ้าอยากติดตาม ใน Amnesia The Last Descent ใน Custom Story Abduction ต่อนะครับก็ Subscribe ได้ที่ข้างบนนะครับตอนนี้ก็ขอตัวใหม่ก่อนแล้วกันขอไปนั่งปรับ นู่นนี่แล้วก็เซต Channel ตัวเองนะฮะ Channel ใหม่ตัวเองนะครับ ก็สำหรับ Channel ใหม่นี้ก็จะทำอะไรเหมือนเดิมทุกอย่างที่ผมเคยทำใน Channel ก่อนหน้านี้นะก็จะทำ Killing Floor ตอนนี้ก็คิดว่าจะทำ Rush to Golden นะฮะก็คือเล่น Killing Floor เป็นเลเวล 6 ทุกเลเวลนะแล้วก็จะบอกเทคนิคเกี่ยวกับการเล่นด้วยนะครับถ้าใครสมมติถ้าใครไม่รู้จักผมก็ไปดูที่ Failgamer นะครับเพราะว่าผมเป็นคนทำ tutorial แต่ก่อนนะครับ แล้วก็ Funny Montage นะอย่าลืมนะครับใกล้สิ้นเดือนแล้วก็ติดตามแล้วกันนะครับกับ Seven Co-op นะก็บอกไว้เลยว่ามันเกี่ยวกับ Seven Co-op นะครับ Funny Montage นะก็ <coughs> ตลกอยู่นะในความคิดผมแต่เรื่องคนอื่นเขาจะตลกกับผมหรือเปล่า ก็ยังไงวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วกันเอาไว้เจอกันวิดีโอหน้าพรุ่งนี้ครับ สวัสดีก็ขอตัวครับสวัสดีครับ